นี่คืออรอุมาสิงห์ศิริ นักร้องสาวลูกทุ่งหมอลำ ผู้ที่ขับร้องเพลงสาวอีสานรอรัก หรือที่บางคนเรียกว่าเป็นเพลงน้องเป็นสาวขอนแก่นนั่นแหละครับแล้วก็เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆนะครับในสมัยนั้นอรอุมาสิงห์ศิริเป็นชื่อจริงแล้วก็เป็นนามสกุลจริงนะครับ เธอเกิดเมื่อปี 2504 เป็นคนอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ก็เริ่มฝึกร้องฝึกเป็นหมอลำมาตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับ โดยเธอไปฝึกกับ หมอลำคณะรังสิมัน ซึ่งตอนนั้นมีทองคำเพ็งดีแล้วก็ฉวีวรรณดำเนินนะครับเป็นหัวหน้าคณะ ก็เรียกว่าฝึกทั้งร้องฝึกทั้งลำนะครับจนมีความเชี่ยวชาญนะครับ จากนั้นเธอก็ไปอยู่กับคณะแก่นเพชรนะครับซึ่งเป็น วงหมอลำเช่นเดียวกัน คณะแก่นเพชรก็คือคณะที่อยู่ในฉากที่เห็นในหนังเรื่องที่ท่านดูอยู่นี้แหละครับ ในฉากนี้คุณอรอุมาสิงห์ศิรินะครับชุดสีขาวที่อยู่หน้าสุดนะครับก็จะ ร้องหมอลำนะครับซึ่งเป็นการยกวงหมอลำวงแก่นเพชรนะครับทั้งคณะละครับมาร่วมแสดงภาพยนตร์นะครับ ชื่อเรื่องว่าขุนดอน ออกฉายเมื่อวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปี 2521 ฉากนี้จะเป็นฉากที่กำนันในเรื่องนะครับก็จ้าง วงดนตรีหรือว่าวงหมอลำวงนี้แหละครับวงแก่นเพชรนะครับ มาแสดงในงานของตนเองนะครับแล้วก็มีชาวบ้านมานั่งดูด้วยนะครับ ฉากที่เห็นอยู่นี้จะมีเสียงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวฟังบรรยายไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็จะลองปล่อยเสียงดูนะครับถ้าว่า ไม่ติดปัญหาเรื่องเสียงลิขสิทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นลูกน้องของกำนันล่ะครับรำนะครับให้สังเกตนะครับเวทีหมอลำในสมัยก่อนหรือว่าเวทีลิเกในสมัยก่อน จะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละครับก็คือว่า ถ้ามีการจ้างไปนะครับเจ้าภาพก็จะต้องทำเวทีในลักษณะนี้ให้นะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับเครื่องดนตรี ในสมัยก่อนนั้นก็มีไม่ค่อยมากนะครับ ฉากที่อยู่ด้านหลังนะครับก็เขียนชื่อวงหมอลำไว้นะครับว่าแก่นเพชรนะครับ แล้วก็ฉากนี้ร้องหมอลำนะครับ แล้วสังเกตตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงที่อยู่ด้านข้างนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างเวทีนะครับ สมัยก่อนจะมีแค่ตู้ยืน2ตู้เล็กๆแค่นี้แหละครับแล้วก็ลำโพงฮอนอีกแค่2ตัวนะครับก็เรียกว่าดังสนั่นกันทั้งทุ่งแล้วนะครับ เวทีการแสดงหมอลำนะครับแล้วก็ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นั้นเป็นภาพจริงนะครับที่ เกิดขึ้นในปี 2521 นะครับไม่ได้มีการจำลองนะครับเป็นเวทีจริงๆของการแสดงหมอลำในยุคนั้นนะครับซึ่งก่อนที่จะ เรียกว่าอะไรหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับก็จะมีการร้องเพลงกันก่อนนะครับหนังเรื่องนี้นะครับตอนที่ออกฉายในชื่อขุนดอนเมื่อปี 2521 นั้น จะไม่มีการพูดถึงนักร้องคนนี้เลยนะครับอรอุมาสิงห์ศิรินะครับ แต่เมื่อปี 2526 นะครับหนังเรื่องนี้ก็กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเรื่องเดี่ยวกระดูกเหล็ก ในใบปิดหนังก็จะมีการเพิ่มชื่อคุณอรอุมาสิงห์ศิริเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีการใส่เพลงสาวอีสานรอรัก เข้าไปด้วยนะครับ เห็นเก้าอี้ไหมครับ ผมอ่านได้ว่าเป็นสระบุรีรามานะครับ เก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ในงานนะครับ ก็สันนิษฐานไว้ว่า ฉากนี้จะมีการถ่ายทำ ที่สระบุรีนั่นแหละครับ ก็เลยไปเช่าเก้าอี้ของโรงหนัง สระบุรีรามานะครับ มาเข้าฉากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเพลงดูนะครับว่าคุณอรอุมาสิงห์ศิริที่ร้องเพลงไว้ในหนังเรื่องขุนดอน เมื่อปี 2521 นั้น เธอร้องเพลงหรือร้องหมอลำอะไรนะครับ ลองฟังดูนะครับ
โอ้ยแกงว่าแกนเป็นแกงแสงใสซองทาง โอ้ยบ่าวผู้ดีผู้รวยแฟน บ่าวหัวแคนผู้รวยเมียเหลียบ่าวเสียบ่ อาย ที่นาเลี้ยงตายตายจองสำเลียงมองจองอา คนงาม และชอบเพชรน้องนี่ยังเป็นสาวและชอบเพชรน้องนี่ยังเป็นสาวบ่มีลูกคันคำเศร้าว่าเคยเข้าห่วงผู้ตายบ่เคยสอน โอ้ยน้อใจ จังว่า น้อใจผู้เสียงซอข่าวผู้ดังมาอ่อนนอเสียงซอข่าวผู้ดังมาอ่อนนอนำมาขีดปากก็แต่คืนนั้นหลอกพี่บอกน้องพี่บอกน้องที่มาสู่มาขอคณะกระโจงปารกตาเสียงสัตว์คอยคอยอายคอยอายกันคืนกันฟังให้พวกพี่น้องมาเบาเขายังถึงวัดนี้วัดนี้ก็ใช่น้องต้องรีมาตัวพี่น้องมาว่าไปแม่แต่เงาซ้ำข้าวเจ้าซ้ำข้าวเจ้าวันนี้ไม่แม่ละช่วงโดดแต่เขาผู้ปรุงตัดใจหลัง โอ้เธอจะไม่กูห้าไกโอ้เธอจะไม่กูห้าไปถ้าหากพี่สนใจเชิญพี่มาลำแล้ววงนี้แล้ววงนี้มีมาเลยตามีจังหวะบาดลำใส่กัน จากนี้ปตะวันแหล่ จากนี้ปตะวันแหล่เห็นนกแก็บแก็บผู้ลอยหน้าเมืองลอง เมื่อก่อนเคยมีเราสองเมื่อก่อนเคยมีเราสองเราก็สัญญากันที่ฝั่งตา จากนี้ปตะวันลำมอง จากนี้ปตะวันลำมองเห็นน้ำในคลองกระโดดต้องไปฟังเอาดาวเด่นอยู่ในลำคลองมองเห็นป้าก็จะกันมาดามในคลองเห็นป้าก็จะกันมาดามในคลองโอ้ยอายโอ้ยอายมาลายแก่น้องพี่แน่น้องมีบาสนาที่น้องบอกห้องได้ใจอมเอ้ยอมอมเอ้ยอมเจ้าอมคิดว่าอมคิดว่าไปก็จะเป็นกัน ผู้แขนต้องมาจังได้จะพ้นโกโซตัง โซตังไอ้ น้องแม่โซตังไอ้ น้องแม่โอ้สลัมเปลี่ยนแก่กับก่อยต้องก่อนบอกตาป้อนดอกตาป้อนผู้ย้อนใส่กินแค้นบอกตาป้อนผู้ย้อนใส่กินแค้นฉันมาเด้อใจดูหมายของน้องเอาลองลอง เอาลำลำไป หัวใจมอบให้เธอหมดเธออย่าจะทรยศเป็นคนรถกลางดวงใจ หัวใจฉันไม่มีใครครองเชิญพี่จ๋าพี่จองเป็นเจ้าของหัวใจเชิญพี่จ๋าพี่จองเป็นเจ้าของหัวใจถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ก็เลยดูนั้นได้ตัดสินใจรีบไปเชียงสู่นางเด้อพี่เอา เอา กระเตาเงินมาแต่งงานที่แอบเป็นต้นเต็มซ่อนจะเอาไว้เฮ็ดจังนั่นเด้อจังนั่นเด้อจังว่านั่งจีตังหวังห่วงกับจังจะตายไกลนะทางไกลไล่เด่นเห็นคน คนโอ้แล้วตัวเกินเป็นปีศาจเที่ยวว่าเลี้ยวหามีลานเอาลา กันไป เอาลาไว้ลาไปก่อนก็เดินก่อนสอนน้องจะขอลาไป ไม่คิดและไม่สนใจ ไม่คิดและไม่สนใจเพราะว่าผู้ใจผู้เดียวตัวดีเพราะว่าผู้ใจผู้เดียวตัวดี ดีดีอายดีดีอายผู้ใจงามลูกหลานน้องเองออกบ่ได้ไปหา พ่อ พ่อ กันไปต้องตายศาสนาจะคนละพ่อที่ลองไว้ขึ้นเมื่อบานลองไว้ขึ้นเมื่อบาน